จุดเด่นของ Wel-B โยเกิร์ตกรอบนะครับคือเป็นขนมเพื่อสุขภาพสำหรับเด็กมีประโยชน์นะครับจากจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเด็กๆสามารถอร่อยกับขนมได้เนี่ยโดยไม่ต้องกลัวเรื่องของการติดคอมิหนำซ้ำเนี่ยยังช่วยย่อยด้วยนะครับ การบริโภคก็ไม่ต้องแช่เย็นอันนี้เราเก็บได้เป็นปีเลยนะครับแล้วก็อยู่ในห้องอุณหภูมิปกติด้วยนะครับกินง่ายเอาเป็นอาหารหรือเป็นขนมเนี่ยระหว่างท้องว่างได้สบายๆสิ่งที่เราได้รับสำคัญเลยจากโครงการนี้นะครับก็คือเรื่องของการต่อยอดไปสู่หน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่จะมาช่วยทำการตลาดให้กับสินค้าของเราสิ่งหนึ่งที่ประทับใจนะครับแล้วก็ จำได้แล้วก็อยากจะไปต่อยอดต่อไปนะครับคือว่าในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าของโครงการนี้นะครับเราเคยได้รับรางวัลมาแล้วเมื่อปีแรกๆเลยกับผลไม้กรอบ Freeze-Dried หลังจากที่ได้คุยกับคณะกรรมการแล้วเนี่ยเราจะเห็นถึงความพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นสินค้าตัวที่สองแล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับ จากทีมงานนะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆนะครับนวัตกรต่างๆนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับเข้ามาสมัครผ่านโครงการนี้นะครับผมว่าสิ่งที่ได้เนี่ยนอกจากรางวัลแล้วนะครับผมว่าสำคัญเลยคือการลับคมนำความคิดนะครับจะได้เห็นคอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการนะครับเพื่อจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนาสินค้าต่อไปให้ทั้งมีนวัตกรรมที่ดีนะครับแล้วก็สามารถจำหน่ายได้ในตลาดในความจริงด้วยนะครับขอบคุณครับ